หรือว่าเป็นภรรยาของท่านอับดุลลอฮ์ รายงานจากท่านไซนับ และภรรยาของท่านอับดุลลอฮ์ก็รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์ ได้กล่าวว่าซามิอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงการ ทำในเรื่องของบทสวด การปัดเป่าที่เป็นการตั้งภาคีการแขวนในเรื่องของเครื่องรางของขลังและการทำเสน่ห์ถือว่าเป็นการตั้งภาคีอย่างหนึ่งสายรายงานนี้เป็นสายรายงานที่อ่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันเนื่องมาจากว่าไม่รู้ตัวตนของคำว่าอิบนูอาคีไซนับลูกของพี่น้องของฉันที่ชื่อว่าไซนับ และ บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ามุฮัมมัดบินมัสลามะอัลกูฟี เป็นผู้ที่รายงานแปลกกว่า ผู้รายงานอื่นๆดังที่มีปรากฏอยู่ใน ตำราของท่านฮากิม8290และรายงานของเขาเนี่ยพาดพิงไปยังท่านอะมัชพาดพิงไปยังท่านอัมรูบินมุรเราะห์พาดพิงไปยังท่านยะฮยาบินยะซาร์พาดพิงไปยังท่านอับดุลลอฮ์บินอุตบะห์บินมัสอูดและพาดพิงไปยังท่านไซนับถือว่าเป็นภรรยาของท่านอับดุลลอฮ์ ท่านฮากิมได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เนี่ย มันก็มีหะดีษที่มีสายรายงานที่ถูกต้อง จัดอยู่บน ตามเงื่อนไขของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเป็นไปตาม เงื่อนไขของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและมุสลิมซึ่ง ไม่ว่าท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและมุสลิมไม่ได้ บันทึกในหนังสือตำราของท่าน แต่ในความเป็นจริงแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่เช่นนั้น หะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่ไม่ได้จัดอยู่ในเงื่อนไขของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมหรือว่าเงื่อนไขของคนใดคนหนึ่งก็มีท่านมุฮัมมัดบินมัสลามะห์ชายคนนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผู้รายงานเนี่ยบรรดานักวิชาการไปตรวจสอบพบว่าไม่มีประวัติในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้รายงานคนนี้และท่านอิบนุฮิบบานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทำไมเรานำเสนอสายรายงานพี่น้องบางคนคิดว่าสายรายงานที่อยู่ในหนังสือกิตาบุตเตาฮีดเนี่ยเป็นสายรายงานที่อ่อนหากเรามารวบรวมแต่ละสายรายงานพี่น้องมันจะทำให้สายรายงานนี้เนี่ยพาดพิงไปยังท่านนบีหรือว่าหยุดอยู่ที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมานำเสนอพี่น้องการที่เรานำเสนอหลักวิชาการถือว่าเรานั้นได้ นำเสนออามานะตุนอิลมียะห์ความรับผิดชอบเชิงวิชาการไม่ใช่เราบอกว่าเป็นหะดีษที่ดออีฟแต่เราไม่ได้นำเสนอทำไมถึงเป็นหะดีษที่ดออีฟดังนั้นพี่น้องความชอบธรรมของคนที่เรียนศาสนาเขาจะต้องรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงว่าหะดีษบทนี้เนี่ยเมื่อเวลาเรายกหลักฐานสามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐานในเรื่องของบทบัญญัติหรือไม่บางคนปัดทิ้งหมดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน